สวัสดีครับวันนี้มาพบกับมิ้งค์ เซอร์วิสนะครับ ไม่ได้ไลฟ์สดหลายวันเลยวันนี้ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> วันนี้เป็นอะไร วันนี้เอาอะไร อะไรนะ โตโยต้าโคโรล่าโดเรม่อนมาไลฟ์สดกันนะครับ มา เอ อี เก้าศูนย์เก้าสอง นะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าเดิม บวกไฟมุมเดิมนะจ๊ะพี่จ๋า มากันแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า มิ้งค์ เซอร์วิสเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะจ๊ะพี่จ๋า ห่างหายไปหลายวันไลฟ์สด
คุยไปก่อนให้ลูกค้าเข้ามาก่อน
ฮะ
คุยไปก่อน
รอลูกค้าเข้ามาสักนิดนึง
หายไปไหนจ๊ะ
หายไปต่างจังหวัดมานะจ๊ะพี่จ๋า
โควิดไปได้เหรอจ๊ะ
ไปทำธุระจ้ะ ใครสนใจสินค้าทักกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า หรือว่าจะสอบถามสินค้ารุ่นไหน รุ่นอื่นรุ่นนี้รุ่นนั้น รุ่นโน้น มีหลายรุ่นนะจ๊ะพี่จ๋า เข้ามารับชมไลฟ์สดนี้กันเยอะๆนะจ๊ะพี่จ๋า วันนี้เป็น Toyota Corolla Ae เก้าศูนย์เก้าสอง นะจ๊ะพี่จ๋า เป็นไฟหน้าเดิมแล้วก็ไฟท้ายขาวแดง ไฟมุมเดิม พลาสติกซุ้มล้อหน้านะจ๊ะพี่จ๋า แล้วก็แผ่นใต้เครื่องนะ แล้วก็เป็นยางขอบประตู มีหลายรายการนะจ๊ะพี่จ๋า กันศาสตร์ของเราก็มีนะจ๊ะพี่จ๋า วัยรุ่นยุค เก้าสิบ นะจ๊ะพี่จ๋า เอ อี เก้าศูนย์เก้าสอง นะ Toyota Corolla Ae เก้าศูนย์เก้าสอง โดเรม่อนนะจ๊ะพี่จ๋า ใครที่ใช้รุ่นโดเรม่อนอยู่นะ เก้าศูนย์เก้าสอง สามารถใส่ด้วยกันได้เลยนะ ไฟหน้าไฟท้าย แต่ไฟในกันชนใส่ด้วยกันไม่ได้นะจ๊ะพี่จ๋า คนละรุ่นนะ ต้องใส่คนละตัวนะจ๊ะพี่จ๋า อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ไม่มัวรอช้ารีรอนะจ๊ะพี่จ๋า ใครที่เข้ามารับชมไม่ทันก็รับชมย้อนหลังได้นะจ๊ะพี่จ๋า ร้านเราขายส่งออนไลน์นะจ๊ะพี่จ๋า อยู่อยุธยานะ ส่งออนไลน์ทั่วประเทศเลย ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ ส่งได้หมดเลยนะจ๊ะพี่จ๋า โดยขนส่งเอกชนทั่วไทยนะจ๊ะพี่จ๋า วันนี้ไฟหน้าชุดนี้ ไฟหน้าเดิม บวกไฟมุมเดิมนะจ๊ะพี่จ๋า ชุดนี้หนึ่งชุด สี่ชิ้น ไฟหน้าบวกไฟมุมนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะ ของใหม่ๆเลยนะ เป็นของใหม่งานไต้หวันดีโป้นะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะ เป็นโคมกระจก มุมพลาสติกนะจ๊ะพี่จ๋าโดเรม่อนนะ ตัวนี้เป็นไฟหน้าเดิมงานเทียบแท้นะจ๊ะพี่จ๋างานไต้หวันดีโป้นะ ฟังให้ดีนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นงานเทียบแท้งานไต้หวันดีโป้นะจ๊ะพี่จ๋าเป็นโคมกระจกเลย โคมหน้าเนี่ยเป็นโคมกระจกนะจ๊ะพี่จ๋าใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่สามารถเอาไปใส่แทนของเดิมได้เลยโดยที่ไม่ต้องแปลงใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะพี่จ๋าไฟหน้าถอดของเก่าใส่ของใหม่เข้าไปได้เลยนะ ลูกค้าจะใส่หลอด แอล อี ดี หลอดซีนอนหรือว่าหลอดธรรมดาได้หมดเลยนะจ๊ะพี่จ๋าชุดนี้ สองพันเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะพี่จ๋าหนึ่งชุดสี่ชิ้นไฟหน้าบวกไฟมุมนะ ไฟมุมของเราตัวนี้มีแถมขั้วตรงนี้ไปด้วยนะขั้วไฟมุมแล้วก็ หลอดไฟมุมด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าหลอดไฟมุมอยู่ด้านในนะ แถมไปทุกคู่เลยนี่นะ เป็นงานไต้หวันดีโป้ของใหม่ไต้หวันดีโป้นะจ๊ะพี่จ๋า ไฟไฟหน้าบวกไฟมุม สินค้าร้านเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่จ๋าส่งขนส่งเอกชน หนึ่งถึงสอง วันทำการได้รับของนะ ไฟมุมนะ ไฟมุมตัวนี้จะมีไฟหรี่กับไฟเลี้ยวนะจ๊ะพี่จ๋าไฟหรี่กับไฟเลี้ยวนะ นี่ หรือว่าใคร สนใจเฉพาะไฟมุมตัวนี้เราก็แยกขายนะจ๊ะพี่จ๋า แยกขายนะไฟมุมคู่ละหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าคู่ละหกร้อยบาทซ้ายขวานะเฉพาะไฟมุมนะนี่ ฟังให้ดีนะจ๊ะพี่จ๋า ไฟมุมเดิมงานไต้หวันดีโป้คู่ละหกร้อยบาท หรือถ้าใครสนใจเฉพาะไฟคู่หน้า คู่หน้าตัวนี้นะจ๊ะพี่จ๋า คู่หน้าเป็นโคมกระจกนะ เป็นไฟเดิมคู่หน้าคู่ละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ซ้ายขวาเหมือนกันนะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้มียางกันฝุ่นไปพร้อมเลยเนาะด้านหลัง นี่นะจ๊ะพี่จ๋าสวัสดีทุกๆท่านเลยนะจ๊ะพี่จ๋าใครที่เข้ามารับชมไลฟ์สดเพจมิ้งค์เซอร์วิสนะจ๊ะพี่จ๋าตัวนี้เป็นอะไหล่โตโยต้าโคโรล่า เอ อี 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 เก้าสิบถึงเก้าสิบสองโดเรม่อนนะจ๊ะพี่จ๋าสาวกโดเรม่อนสับสามารถเข้ามาสอบถามราคาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า สนใจชุดไหนชิ้นไหนมีหลายรายการนะ อันนี้ไฟหน้านะจ๊ะพี่จ๋า เฉพาะคู่หน้านะ คู่หน้าเป็นโคมกระจก คู่ละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ฟรีส่งเอกชนนะจ๊ะพี่จ๋า ร้านเราแพ็คของไปอย่างดีนะจ๊ะพี่จ๋ารับประกันไม่มีแตกร้าวแน่นอน หายห่วงนะจ๊ะพี่จ๋า ใสๆใหม่ๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋าใครที่ชอบแบบเดิมๆนะ นี่ไฟแต่งเราก็มีนะจ๊ะพี่จ๋าทักแชทเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจมิ้งค์เซอร์วิสแล้วก็ช่อง YouTube มิ้งค์เซอร์วิสด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า โอ้ยแดดส่องหน้าอากาศร้อนมากๆเลย ช่วงนี้ นี่นะถ้าเกิดใครสนใจหนึ่งชุดสี่ชิ้นหนึ่ง สอง สาม สี่นี้นะพี่ไฟหน้าบวกไฟมุมนะ ชุดละ สองพันเก้าสิบเก้า บาทฟรีส่งเอกชนแต่ถ้าใครสนใจเฉพาะไฟหน้าเฉพาะคู่หน้านี้นะคู่หน้าซ้ายขวา คู่ละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทฟรีส่งเอกชนนะจ๊ะพี่จ๋าแล้วก็ไฟมุม เฉพาะไฟมุมนี้นะ หนึ่งคู่ซ้ายขวาเหมือนกันนะจ๊ะพี่จ๋าคู่ละหกร้อยบาทฟรีส่งเอกชนแถมหลอดไฟมุมไปด้วยนะพี่จ๋า นี่นะ ซ้ายขวามีไฟหรี่เลี้ยวนะจ๊ะพี่จ๋า คือลูกค้าไม่ต้องเอาไปไม่ต้องเอาไปแปลงใดๆทั้งสิ้นเลยนะจ๊ะพี่จ๋าถอดของใหม่ถอดของเก่าใส่ของใหม่ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า สนใจชุดไหนชิ้นไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า แล้วก็ รายการต่อไปเลยนะจ๊ะพี่จ๋าเป็น ยางขอบประตูเนาะ อันนี้ยางขอบประตู เป็นยางขอบประตูนะ อันนี้เป็นยางขอบประตูนะจ๊ะพี่จ๋าเส้นละหกร้อยบาท งานคุณภาพอย่างดีนะเป็นงานนำเข้าไต้หวันนะจ๊ะพี่จ๋าเส้นละหกร้อยบาท ยางขอบประตูถ้าเกิดใครเอาสี่เส้นก็ สองพันสี่ร้อย บาทนะจ๊ะพี่จ๋า นี่คุณภาพอย่างดีนะจ๊ะ เก้าศูนย์เก้าสอง ใส่ด้วยกันได้เลย ใครสนใจสินค้าโทร ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง นะจ๊ะพี่จ๋ามิ้งค์เซอร์วิสทักแชท add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า ร้านเราขายส่งออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะ ลูกค้าอยู่ซอกไหนมุมไหนหลืบไหนส่งหมดนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะจะเอาเส้นเดียวก็ได้หรือว่าสองเส้นสามเส้นสี่เส้นได้หมดเลยนะจ๊ะพี่จ๋าลูกค้าบางคนก็ต้องการแค่หนึ่งเส้นเนาะแต่ครึ่งเส้นไม่ขายนะจ๊ะพี่จ๋าขายหนึ่งเส้นขึ้นไป <laughs> เส้นละหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋ายางขอบประตู นี่นะ ขอบประตู อ่ารายการต่อไปเลยนะจ๊ะพี่จ๋า รายการต่อไปเลย มาเอาเป็นพลาสติกในซุ้มล้อหน้าเนาะ พลาสติกซุ้มล้อหน้า ซ้ายขวานะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะ ใครที่พลาสติกซุ้มล้อหน้าพังพลาสติกซุ้มล้อหน้าขาด อยากจะได้พลาสติกซุ้มล้อหน้าใหม่ ของเรามีเฉพาะพลาสติกซุ้มล้อหน้านะจ๊ะพี่จ๋า ซ้ายขวานะ เป็นงานนำเข้าเหมือนกันนะจ๊ะพี่จ๋างานนำเข้าไต้หวัน คู่ละ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะจ๊ะพี่จ๋า อ่ะพลาสติกซุ้มล้อหน้านะ เข้ารูป ตรงรุ่นนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะ ของตรงรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น เอ อี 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 เก้าศูนย์เก้าสอง สามารถใส่ได้เลยนะ คู่ละ หนึ่งพันห้าสิบ บาท หนึ่งคู่ซ้ายขวา หนึ่งพันห้าสิบ บาท หรือว่าใครจะเอาข้างเดียวก็ได้นะ หกร้อยห้าสิบ บาท ซื้อคู่จะถูกกว่านะจ๊ะพี่จ๋า ทางร้านเราแนะนำซื้อเป็นคู่ดีกว่านะจ๊ะพี่จ๋า แต่บางคนลูกค้าต้องการชิ้นเดียว หกร้อยห้าสิบ บาทนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะ หนึ่งคู่ซ้ายขวา ด้านขวาคือฝั่งคนขับนะจ๊ะพี่จ๋า ถ้าเกิดด้านซ้ายคือฝั่งคนนั่งนะจ๊ะพี่จ๋า เวลาแจ้งทางร้านต้องแจ้งให้ถูกด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า คู่ละ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะจ๊ะพี่จ๋า พลาสติกซุ้มล้อหน้า ใครสนใจทักแชท add ไลน์มาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า มา รายการต่อไปจะเป็นไฟท้ายเนาะ ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายขาวแดงนะจ๊ะพี่จ๋า
ดูแปดพันคนแล้ว
สวัสดีทุกๆท่านเลยนะจ๊ะพี่จ๋าที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนี้นะจ๊ะพี่จ๋า เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจมิ้งเซอร์วิสด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า แล้วก็ฝากอุดหนุนสินค้ามิ้งเซอร์วิสด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า สินค้ามีแต่ของดีๆทั้งนั้นนะจ๊ะพี่จ๋า ของใหม่งานเทียบแท้ทั้งหมดเลย เป็นงานเทียบแท้ทุกชิ้นเลยนะจ๊ะพี่จ๋า หรือของเทียมนั่นแหละพี่จ๋า นี่นะเป็นไฟท้ายขาวแดง ไฟท้ายขาวแดงงานไต้หวันดีโป้นะจ๊ะพี่จ๋า คู่ละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ด้านหลังจะมีขั้วไฟแถมไปพร้อมเลยนะจ๊ะพี่จ๋า แล้วก็มีหลอดไฟอยู่ด้านในเลยนะจ๊ะพี่จ๋า แต่เราไม่ได้แกะให้ลูกค้าดูเนาะ แต่รับรองว่ามีหลอดไฟแถมแน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋า ซื้อไปเอาไปใส่แทนของเดิมได้เลย ไม่ว่ารถลูกค้าจะเป็นแดงส้มหรือว่าขาวแดง อันนี้เอาไปใส่แทนกันได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า คู่ละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะจ๊ะพี่จ๋า เข้ารูปตรงรุ่นแน่นอนนะ ถ้าเป็นโดเรม่อน เอ อี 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 เก้าศูนย์เก้าสอง นะ ใส่ได้แน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋า รับประกันใส่ได้แน่นอน ชัวร์ตรงรุ่น นี่ ของใหม่เลยนะจ๊ะพี่จ๋า ย้ำอีกทีนะจ๊ะพี่จ๋าว่าร้านเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะ ถ้าเกิดใครสนใจสินค้าทักแชทแอดไลน์หรือจะโทรมาที่ ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า อันนี้เป็นไฟท้ายขาวแดงนะ ขอบชุบโครเมียม เป็นแบบขอบชุบโครเมียมนะจ๊ะพี่จ๋า แล้วด้านหลังก็จะมี ขั้วไฟไปพร้อมเลย ด้านในก็จะมีหลอดไฟในนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า แต่เราไม่ได้แกะให้ดูนะ ซื้อไปใส่แทนของเดิมได้เลย คู่ละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ข้างเดียวเราก็ขายนะจ๊ะพี่จ๋า ข้างเดียวเท่าไหร่จ๊ะ ข้างเดียวก็ขายนะจ๊ะพี่จ๋า
พัน พันห้าสิบป่ะ
เดี๋ยวรอราคาหนึ่งข้างแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ <laughs> ถ้าเกิดใครสนใจข้างเดียวก็ทักแชทมาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า หนึ่งคู่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทซ้ายขวานะจ๊ะพี่จ๋า ซ้ายขวาแบบนี้นะ
เก้าร้อยห้าสิบ ณ วันนี้
ถ้าหนึ่งดวงตอนวันนี้นะจ๊ะพี่จ๋า ตอนนี้ต้องแจ้งลูกค้าทุกท่านเลยนะจ๊ะพี่จ๋าว่าอะไรราคาตอนนี้ ปรับราคาขึ้นทุกวันเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ตอนนี้เรากำลังตึงราคาไว้สุดๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ข้างเดียว เก้าร้อยห้าสิบ บาทฟรีส่งเอกชนนะจ๊ะพี่จ๋า ไฟท้ายนะ สำหรับไฟท้ายนี้นะจ๊ะพี่จ๋า หนึ่งข้างหนึ่งดวงนะจ๊ะพี่จ๋า เขาเรียกหนึ่งดวงเนาะ หนึ่งดวง ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวา เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะ แต่ถ้าเกิดซื้อคู่ หนึ่งคู่ซ้ายขวานะจ๊ะพี่จ๋า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท อ่า เดี๋ยวเรามาต่อที่รายการต่อไปเลยนะจ๊ะพี่จ๋า อะไหล่ เอ อี เก้าศูนย์เก้าสอง ของเรามีหลายอย่างนะจ๊ะพี่จ๋า คิ้วรีดน้ำนอกกันชนหน้ากันชนหลังของเรามีนะจ๊ะพี่จ๋า กันศาสตร์เราก็มีนะ แล้วก็มีหลายอย่าง ตัวนี้จะเป็นพรมคอนโซลหน้านะจ๊ะพี่จ๋า พรมคอนโซลหน้า ราคานี้ไม่มีอีกละ ราคาถูกมาก แล้วก็งานดีมากนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะ ใส่ได้ทั้ง เอ อี เก้าศูนย์เก้าสอง เหมือนเดิม ของโดเรม่อนใส่ได้ทุกรุ่นเลย ทุกรหัสเลย ตัวนี้จะเป็นพรมคอนโซลหน้านะ กันความร้อนเนาะ ชิ้นละ สามร้อย บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า สามร้อย บาทเท่านั้นนะ ใครสนใจพรมคอนโซลหน้านี้ ตัดเย็บอย่างดีนะจ๊ะพี่จ๋างานเข้ารูปแน่นอน นี่นะ นี่จะเป็นด้านหลังมีกาวตีนตุ๊กแกไปพร้อมเลยนะจ๊ะพี่จ๋า นี่เลย อันนี้จะ กันความร้อนได้ดีนะจ๊ะพี่จ๋า ชิ้นละสามร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า พรมคอนโซลหน้า นี่ สวยๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นของใหม่นะจ๊ะพี่จ๋า ของใหม่ตัดใหม่นะจ๊ะพี่จ๋าสามร้อยบาทคุ้มค่าแน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋า พรมคอนโซลหน้านะ หรือใครสนใจเพิ่มเติมก็ ทักแชทมาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า สาวก เก้า สาวกโดเรม่อนนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้ หรือถ้าเกิดใครใช้รุ่นอื่นอยู่ก็สอบถามกันเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะ หรือถ้าเกิดใครมีญาติมีพี่มีน้องใช้ รถรุ่นนี้อยู่ก็ แชร์เพจไปได้นะจ๊ะพี่จ๋าของเรามีหลายมีอะไรหลายรายการนะจ๊ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าชิ้นนี้ สามร้อยบาทฟรีส่งเอกชน ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่จ๋าแล้วก็มีกาวตัวนี้ไปพร้อมเลยนะจ๊ะพี่จ๋าชิ้นละสามร้อยบาทเท่านั้น มาเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ แผ่นใต้เครื่อง ขออนุญาตนิดนึง อันนี้เป็นแผ่นใต้เครื่อง แผ่นใต้เครื่องใส่ได้ทุกรหัสนะจ๊ะพี่จ๋าเก้าศูนย์เก้าสองนะโดเรม่อนคู่ละ หนึ่งพันห้าสิบ บาทฟรีส่งเอกชน มีของพร้อมส่งเลยนะจ๊ะพี่จ๋าใครสนใจ ทักแชทมาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า คู่นี้ หนึ่งพันห้าสิบ บาทฟรีส่งเอกชน ข้างเดียวก็ขายเหมือนเดิม แยกขายเหมือนเดิมนะจ๊ะพี่จ๋า คู่ก็ขายข้างเดียวก็ขาย เป็นงานเทียบแท้นะจ๊ะพี่จ๋างานนำเข้าไต้หวันนะ เป็นของใหม่ร้านเราขายของใหม่ทุกชิ้นเลยนะจ๊ะพี่จ๋าแผ่นใต้เครื่องนะ อันนี้แผ่นใต้เครื่องนะจ๊ะพี่จ๋า มีใครสนใจตัวไหนเพิ่มเติมสอบถามได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า ไฟในกันชนก็มีนะจ๊ะพี่จ๋า เอ อี เก้าศูนย์เก้าสอง คู่ละหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นงานไต้หวันดีโป้เนาะแต่วันนี้ เราเอาสินค้าชุดนี้มาไลฟ์สดกันนะไม่ได้เอาไฟในกันชนมาไลฟ์แต่ของมีนะจ๊ะพี่จ๋าคู่ละหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท สถานการณ์โควิดแบบนี้หยุด อยู่อะไรนะ อยู่บ้านก็รับของได้นะจ๊ะพี่จ๋าช็อปออนช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าสั่งอะไรทางร้านเราร้านเราส่งขนส่งเอกชน ทั่วไทยเลยนะจ๊ะพี่จ๋าไม่ต้องมาถึงหน้าร้านเนาะเพราะว่าร้านเราไม่ได้เปิดหน้าร้านนะจ๊ะพี่จ๋าขายส่งออนไลน์อย่างเดียวเลยนะ รับรองได้รับประกันได้เลยว่าได้ของทุกชิ้นแน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋า วันนี้ มาไลฟ์สดเท่านี้นะจ๊ะพี่จ๋าฝากอะไหล่โดเรม่อน เอ อี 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 เก้าศูนย์เก้าสอง แล้วก็ฝากเพจมิ้งเซอร์วิสแล้วก็ช่อง YouTube มิ้งเซอร์วิสด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า ฝากอะไหล่ฝาก เพจด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจมิ้งเซอร์วิสด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าขอบคุณทุกๆท่านนะจ๊ะพี่จ๋าที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนี้ ไปแล้วสวัสดีจ้า